สวัสดีค่ะ พบกับช่องกับข้าวบ้านเราอีกเช่นเคยค่ะ
วันนี้ทำตามคำขอของลูกเพจนะคะ แผ่นแป้งที่ใช้ห่อกับข้าว ที่คนจีนเขาใช้ทานในคลิปนะคะ ส่วนที่เหลืองๆวงกลมสีเขียวคือ มันฝรั่งเขานำไปผัดค่ะ แต่วันนี้ของเราจะนำเสนอในรูปของการยำนะคะ ยำมันฝรั่งค่ะ เดี๋ยวไปรับชมขั้นตอนการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเรานำน้ำมาแล้วก็ใส่เกลือลงไปคนให้เกลือละลาย จากนั้นก็หั่นแล้วก็ซอยมันฝรั่งนะคะ นำไปแช่เกลือไว้ค่ะ นำไปแช่น้ำที่ผสมเกลือไว้นะคะ เราจะแช่ไว้ห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อเลยนะคะ เราจะหั่นขิงนะคะ หั่นบางๆ เป็นเส้นยาวๆแบบนี้ หรือจะหั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆก็ได้ค่ะ แล้วก็กระเทียม ต้นหอม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมันงาหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวสองช้อนชา น้ำมันหอยหนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูดำหนึ่งช้อนชา งาขาวตามใจชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะราดด้วยน้ำมันที่ร้อนๆนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำมันฝรั่งค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่มันฝรั่งที่เราเตรียมไว้ลงไปเราจะต้มประมาณห้านาทีนะคะ เราจะต้มให้สุกเพราะว่ามันฝรั่งมันทานดิบไม่ได้ พอสุกดีแล้วเราก็เอาน้ำยำของเราลงไป เทลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต่อไปเราจะไปทำแผ่นแป้งกันนะคะ มีแป้งอเนกประสงค์ มีแป้งมัน มีเกลือ มีน้ำสะอาด แล้วก็น้ำมันรำข้าว หรือจะใช้น้ำมันอะไรก็ได้ค่ะ เราจะผสมแป้งกันนะคะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไป แป้งมันลงไป ใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คนทั้งสามอย่างให้เข้ากันดีนะคะ พอเราคนสามอย่างนี้เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ เราใช้น้ำสามร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ ใส่ไปเลยทีเดียวค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้ทุกอย่างมันเข้ากันดี ไม่ให้แป้งเป็นเม็ดเลยนะคะ ค่อยๆคนคนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นพอเข้ากันดีแล้วเราก็จะพักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ พอครบ สิบห้า นาทีเราก็จะนำไปทอดในกระทะค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆ อ่อนมากๆนะคะ ใช้กระทะเทฟลอนที่ค่อนข้าง ยังใหม่อยู่เพื่อที่จะได้ร่อนๆง่ายๆนะคะ เราก็จะใช้ กระชอนตักลงไป แล้วก็ร่อนให้มันเต็ม กับกระทะ เต็มกับก้นกระทะแบบนี้นะคะ ตรงไหนที่มันไม่เต็มเราก็ใช้ ใช้แปรงซิลิโคนที่ทนความร้อนนะคะ ใส่แป้งแล้วก็แตะๆลงไป มันก็จะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะ คอยสังเกตว่า ข้างๆของแผ่นแป้งของเรามันจะหลุดร่อนออกมานะคะ ถ้ามันสุกดีนะคะ เราจะต้องทำแป้งของเราให้สุก สุกดีที่สุดเลย เพราะว่าเราจะใช้ทานเลยค่ะ สังเกตจากแป้งมันจะค่อยๆพองขึ้นมาจากกระทะนะคะ แล้วก็จะร่อนง่ายแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คว่ำหน้าลงนะคะ หรือเราทำอีกแบบบางๆ เราก็จะใช้ ทาเอาค่ะ ทาแบบนี้นะคะ ทาไปเรื่อยๆ มันก็จะบางลงค่ะ จะทำแบบบางแบบหนาก็ได้นะคะ เวลาเราตักแป้งออกมาจากกระทะนะคะ เราจะคว่ำหน้าของแป้ง ช้อนขึ้นมาเราคว่ำหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นพอมันเย็นดีแล้ว เราก็จะเอาไปซ้อนกันค่ะ เราก็จะหยิบแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาไปซ้อนอีกแผ่นหนึ่ง เพื่อเวลาเราแกะออกมาใช้มันจะได้ไม่ติดกันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ซ้อนๆกันไปแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็นำไปรับประทานได้เลยค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทำง่ายๆ แต่ใช้เวลานิดนึงในการทำแป้ง ขอบอกเลยว่าอร่อยค่ะ หากชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ